สวัสดีจ้ามื้อนี้ลุยอีสานบ้านนาสิพามาเฮ็ดเมนูไก่ใต้น้ำเด้อค่ะ นี่ไก่เฮาไก่บ้าน ล้างแล้วเรียบร้อย นี่ พริกแห้งข่าตะไคร้ใบมะกรูดหัวกระเทียม นี่ เครื่องปรุงรสในครัวที่ขาดบ่ได้คือน้ำปลาร้าเด้อค่ะน้ำปลาร้า นี่ยายชูรสดีไว้ในนี้ก็มี ต้นหอมผักชี แล้วก็ใบกะเพราค่ะ นี่เราจะมาเฮ็ดไก่ใต้น้ำกันมื้อนี้ สูตร ตามใจคนเฮ็ดค่ะ กินรสใดเฮ็ดรสนั้น แซ่บถูกปากเจ้าของรสใดเฮ็ดรสนั้นค่ะ เนี่ยเราสิมาหมักกันเด้อค่ะ หมักแล้วเราสิเฮ็ดกัน ปรุงรสแล้วเราจั่งสินี่ ปรุงรสกันเด้อค่ะ อึ๊บ ก่อนอื่นไก่ใส่หม้อนึ่ง ใส่หม้อนึ่งก่อนใส่หม้อนึ่งก่อน ใส่หมดนี่สิเผ็ดบ่น้อ มันต้องรสชาติจัดจ้านเนาะค่ะเนาะ ใส่เครื่องเทศลงไป ข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมพริกแห้ง ชึบ โอเค รสชาติจัดจ้าน ตามด้วยรสดีโอ้ยรสดีก็หมดพี่น้องเลย มีแต่แนวหมดบอกว่ารสชาติจัดจ้าน ไอ้ชู้ก็หมดบัดนี้ จักหน่อยก็สิได้ไปตลาดเด้อพี่น้องเด้อ ไอ้ชู้เพิ่นว่าใส่หลายแซ่บหลาย คงสิแม่นความเพิ่นค่ะ ที่ขาดบ่ได้คือ น้ำปลาร้าคลุกคลิก คนลาวต้องเหยาะน้ำปลาร้ามันจึงสิแซ่บเด้อจ้ะ ปลาร้าน้ำปลาร้า ปลาร้า นี่บ่เค็มเด้อค่ะต้มเองปรุงเอง ชึบ3ช้อน ตามด้วย ซอสหอย โอเค แอมอันนี้เฮาจะใส่นอพริกไทยพริกไทย หาพริกไทยกันเด้อค่ะ หาพริกไทยหาพริกไทย เซ่ได้พริกไทยแล้ว จอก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  ผงชูรส รสดี ซอสหอย น้ำปลาร้านิดหน่อยเด้อค่ะ น้ำปลาบ่ต้อง โดน คือบ่ค่ะ ไก่ใต้น้ำ สูตรตามใจแม่ครัวค่ะ ไก่บ้านใต้หนึ่งใต้น้ำ นี่ เอาปรุงรสเรียบร้อยแล้ว ปรุงรสแล้ว ปรุงรสแล้ว แล้วก็ กะเพรา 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 แล้วก็ต้น หอมผักชี นี่ค่ะ ต้นหอมผักชี โอ้ย คนก่อน เพราะว่า หอมผักชีเราก็ต้องใส่เลย เพราะเราเปิดหม้อบ่ได้ตอนเราเฮ็ด นี่ค่ะ หอมผักชีทันได้หยุบมันก็เลยเห็นแต่ผัก คือหอมแท้เนาะบาดนี้ คักกว่านึ่งไก่ว่ะพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ เราคนเข้ากันแล้ว บัดนี้เราก็จะไป เฮ็ดข้างหม้อเด้อ เราสิมาเบิ่งกันว่า ข้างหม้อเพิ่นเฮ็ดจั่งใด เดี๋ยวจะไปดูกัน ต้องใช้เวลาโดนเด้อค่ะนี่เด้อ นี่ ข้างหม้อเรียบร้อย อันนี้เราก็เอาหม้อข้างฝาก นี่ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิบ่ให้ลมออก ลมออก ลมออก นี่ เดี๋ยวเอาน้ำใส่ก่อนเด้อค่ะ ชุบ ว่าเฮ็ดจั่งใดที่บ่ให้ลมออก บ่ให้อายมันออก เอาเขี้ยวเหนียวยัดเลย เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ เพื่อสิได้กินนี่ก็ยากเติบเด้อเนาะ นั่นน่ะ โอ้ เตรียมข้าวหลายเติบ ชึบ เอาอีก ชึบชึบ อยากกินแนวเสียบต้องใช้เวลาแน่ค่ะ ของแซ่บของนัว เต็มไป ก็สิได้กินเนาะ ของแซ่บอดเอาแน่จักหน่อย ต้องพิถีพิถันพิถีพิถัน ของอร่อย ชิบ เต็มไป ข้าวเหนียว เบิ่งกันเบิ่งกันเต็มยัง เดี๋ยวสิ เต็มละเต็มละ เต็มหม่องมันสิลงฟิวออกแล้ว ได้บ่เต็มยัดให้มันเต็ม เรียบร้อย บ่มีฟิวแล้วทีนี้ สิ ติดไฟได้ ติดไฟได้ติดไฟได้พี่น้อง ชึบ ติดไฟแล้ว วันนี้เราก็สิ รอเบิ่งตอนที่ หม้อนี่น้ำนี่ร้อนเราก็สิมาเปลี่ยนน้ำ เอาเบิ่งอีกทีตอนน้ำมันร้อนเด้อค่ะ ชึบ นี่ลักษณะหม้อสิเป็นจั่งซี้ค่ะใต้น้ำ เราก็สิรอเบิ่งน้ำ ร้อนแล้วเราสิเปลี่ยนน้ำสี่น้ำเด้อค่ะ รอก่อนรอก่อน ของแซ่บต้องใจเย็นๆ ชึบ น้ำกำลังสิร้อนเด้อค่ะตักน้ำก่อนตักน้ำออกแล้วสิได้เปลี่ยนน้ำใหม่ ถ้า มีน้ำแข็งเอาน้ำแข็งใส่นำเด้อค่ะมันจั่งบ่ร้อนเร็ว ถ้า น้ำเย็นมาใส่นี่มันบ่ร้อนเร็วหรอกอะ แค่3น้ำก็พอ ตักออกบ่หมด ก็ชึบ น้ำใส่ใหม่เลย ค่ะ ก็จะ4น้ำเนี่ยค่ะ4น้ำ4น้ำได้แล้ว1น้ำ ได้แล้ว1น้ำ1น้ำหอม ขนาดว่ามี ฟิวออกมายัง กินยังหอมห่วยห่วย สุดยอดแหละ อีก3น้ำก็ได้กินแล้วจ้า หลังบ้านเป็นบ้านเช่ามันต้องแคบหน่อยนึงนะคะเพราะมีหม่องเก็บของหกพร้อม เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งตอน เปลี่ยนน้ำที่2เด้อค่ะ น้ำที่2แล้วจ้าเกี่ยออกก่อน อย่าไหลมาลวกคนติล่ะ คนก็ฮ้อนตัวละเนาะ กินของแซ่บก็ต้องใจเย็นๆของอร่อยต้องใจเย็นๆ ชุบ ลืมซื้อน้ำแข็งขึ้นมาใส่ยังไง มันสิบ่น้ำสิบ่ต้องฮ้อนไวสิบ่ต้องได้เปลี่ยนดู ชุบโอเค หอมจังเลย หอมห่วยห่วย เดี๋ยวสิมาเบิ่งก่อน เปลี่ยนแป๊บเดียวก็สิฮ้อนแล้วค่ะ ชุบ น้ำกำลังสิอุ่น ชุบ อันนี้น้ำที่3แล้ว แต่มันร้อนเร็วขนาด <coughs> ตักน้ำออกก่อนจ้า ชูบ โอ้ กินของแซ่บนี่ มันต้องใช้เวลาคักเนาะค่ะ แต่พ่อเพิ่นมาขายนำตลาดเพิ่นขายแพงนะแหมถุงละ50-60 บาท ไก่บ้าน ไก่ใต้น้ำค่ะ เฮ็ดใหม่ๆ ถุงละ60 บาทถุงใหญ่ ถุงน้อย40 บาท50 บาทก็ขาย น้ำที่ใดแล้วนี่ น้ำที่3แล้วบ่ คือเสียง มันฟิวอยู่ไสเนาะบัดนี้ เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน ของหมอฟิวซะแซะแซะกดลงกดลงกดลง โอเคหายแล้ว ชึบ กำลังสิฮ้อนอีกแล้ว น้ำที่3บ่ คนเฮ็ดก็ลืมแล้วเด้ว่าน้ำใดเนี่ย น้ำที่สาม น้ำที่สาม เอาจักห้าน้ำก็พอ ชุบ น้ำที่สี่แล้ว เอาออกอีกน้ำหนึ่งซะอีกเทื่อหนึ่งก็พอค่ะ น้ำหาน้ำ หาน้ำ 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 กินของแซ่บของนัวก็ต้องใจเย็นๆ ยืนเฝ้าเหื่อแตกเหื่อแตนหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ชวบ น้ำที่ห้าแล้วค่ะ น้ำสุดท้ายแล้ว น้ำสุดท้ายแล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ถืกกลิ่นหอมห่วยๆ น้ำลายแตก น้ำที่ห้าแล้ว น้ำสุดท้ายแล้ว น้ำสุดท้ายแล้ว ห้าน้ำก็พอเด้อค่ะ ต้องเอาน้ำแข็งลงใส่พร้อม มันจั่งสิบ่ฮ้อนไว ไก่จั่งสิเปื่อยดี ไก่ถึงจะเปื่อยดี น้ำสุดท้ายแล้ว โอเคจ้า บัดนี้ปิดไฟก่อน ปิดไฟก่อน ชึบ เฮาสิมาเบิ่งว่าหน้าตามันสิเป็นจั่งใด ปิดไฟ ก่อนอื่นเฮาต้องเอาข้าวออกก่อน ชึบ เอ้ย คือฮ้อนแท้นะบาด เอ้ย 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 ข้าวคือใส่กล่อง เดี๋ยว เดี๋ยว หาแนวจับข้าวก่อน เดี๋ยวหาแนวจับหม้อ เอาน้ำออกก่อนแหน่เว้ย น้ำฮ้อนแหม รสชาติสุดยอด ชึบ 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 อุ้ย ออกบ่ได้บัดนี้ ตอนติดคือติดง่ายแท้บัด ตอนออกคือยาก เว้อ สุดยอด ความหอม เนี่ย ชิมมัน ชิมมัน รสชาติมันเป็นจั่งใด ชึบ เบะเวอร์เลย เดี๋ยวเราจะเอาข้าวออกก่อนเด้อค่ะ เอาข้าวออกก่อน จืด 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 ชึบ ตอนเราใส่คือเอาใส่ง่ายๆ เอาออกคือเอาออกยากแท้นะบัด ชึบ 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 เอา โอ้ย หน้าตาเป็นไงวะ อึ๊บ ข้าวตกลงไปอ่ะ จ้า นึ่งไก่ใต้น้ำ นี่ สูตรลูกอีสานบ้านนา สูตรตามใจคนเฮ็ด มันจั่งสิแซ่บ นี่ค่ะ หน้าตาออกมาเป็นจั่งซี้ นี่ ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ แต่มันต้องใช้เวลาแหน่จักหน่อย แค่นี้ก่อนเด้อจ้า อย่าลืมกดติดตามลูกอีสานบ้านนาเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะที่ชมคลิป สวัสดีจ้า